アラームの音響いたら定まらない。
เพื่อนๆ อันนี้จะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ ในส่วนเนี้ยเขาก็อัพมาเยอะแล้วแหละ แบบอัพรถถังแบบไปเยอะเลย แล้วก็รถถังที่แบบหายไปหรือว่าอะไรเนี่ย เขาส่งไปรบข้างนอกนะเพื่อนๆ นี่ก็ประมาณนี้ เขาก็กำลังแบบ ขยาย ฐานรถถัง แล้วก็กำลังสร้างเพิ่มอยู่เนาะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แหละเพื่อนๆ กดสร้างไปเลยเพื่อนๆ ถ้ามีเท่าไหร่ก็คือกดสร้างให้เยอะที่สุดอะ เราจะได้เทพไวๆไง นี่ทำการกดไปเลยจ้ะ จริงๆเล่นเกมเนี้ยมันก็ดีนะ มันมีแบบ พวกปุ่มพวกลูกศรอะไรแบบเนี้ยในการแนะนำ quest เยอะแยะเลย เลยรู้สึกว่าเป็นเกมญี่ปุ่นที่แบบว่า เล่นไม่ได้ยากมากนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ quest ที่เราต้องทำเนาะ นี่ก็ทำการทำไปเนาะ นี่เขาก็กดสร้างไปเรื่อยๆอะ ให้แบบเลเวลมันเพิ่มเร็วๆ จะได้ยึดพื้นที่แบบได้เยอะๆเนาะ คือแบบกดสร้างไปเยอะมากอะ แบบ ก็ประมาณนี้เลย กดสร้างไปเลย นี่เราจะบวกได้อีกทีนึงต้องเอา อันไหนมาบวกอันไหน คือมันจะมีบอกหมดเลยอะเพื่อนๆ จะเป็นของส่วนของ NPC เนาะเพื่อนๆ นี่เราสามารถกดเข้าไปต่อสู้ได้ด้วยนะ แล้วเราก็จะได้รับของรางวัลมากมายเลยนะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาก็ ไม่ได้กดเนาะ เขาก็ทำการขยายต่อไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้จะเป็นในส่วนของนอกเมืองนะเพื่อนๆ นี่จะเป็นเมืองของคนอื่น เราก็ ดูว่าคือเราก็ต้องดูเนาะถ้าสมมุติว่าเราจะไปตีหรือว่าไปยึดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบเหมืองของ เพื่อนคนอื่นที่เขาเอามาก่อตั้งไว้ด้านนอกอะเราก็ออกไปทำการโจมตีได้เลยนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละจ้า ในส่วนนี้เขาจะแบบกดไปคลิกที่แบบว่าเป็นรูปมีรูปหัวกะโหลกเหมือนบวกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ให้เราทำการคลิกไปนะเพื่อน นี่มันก็จะเป็นการ์ดในการอัพตัวไดอาน่าเนาะ ไดนานี่ไง ให้เราทำการกดติ๊กไปเลย แล้วก็เราบวกไปเลยเนาะ ทำการอัปเกรด อัปเกรดก็คือ ตัวหน้านะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะอัพนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เราได้ทำการอัปเกรดเลเวลของ ไดนาทหารที่ติดตามเราหรือว่าช่วยเหลือเราในการรบเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่อัพไปเยอะๆได้เลยนะเพื่อนๆไม่ต้องแบบว่า คือไม่ต้องแบบเกรงใจหรือว่าอะไรยังไงแบบเนี้ย คืออัพให้เยอะไว้ก่อนอะเราจะได้ตียึดเมืองคนอื่นเขาได้ไง ถ้าเราอัพน้อยมันก็นะ เราก็จะโดนคนอื่นเขาตีได้เหมือนกันเนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวละครที่ เขาได้แบบว่าทำการแบบว่าขายเนาะ ก็จะมีประมาณนี้ หน้าตาน่ารักมากเลยอะเซ็กซี่ด้วย ในส่วนนี้เราจะมาส่องตัวการ์ดตัวละครอื่นๆกันบ้างเนาะเพื่อนๆ นี่เป็นตัวละครที่แบบเรายังไม่ได้นะ แต่ว่าตัว HSR นี่คือแบบโหดมาก เป็นทหารที่แบบโหดมาก ซึ่งจะได้จากการเก็บ จิ๊กซอว์จากกิจกรรมเนาะ อันนี้จะแบบโห มีตัวโหดๆเยอะอะ น่ารักด้วย อันนี้ก็จะเป็นพวกกิจกรรม อันนี้ก็เป็นแบบพวกจดหมายเนาะ ที่เราได้ทำการแบบต่อสู้ไปเนาะ แล้วเราได้ของรางวัลอะไรบ้าง เขาให้เพื่อนๆทำการเก็บเนาะ อันนี้เขาก็ เข้ามาสู้อีกแล้วนะเพื่อนๆ นี้ก็จะเป็น อ้าว นี่ไง เข้ามาละ อันนี้เขามารับ quest ที่แบบทำผ่านไปนอกเพื่อนๆ ได้ประมาณ1ดาวอยู่อีกอะ <laughs> กว่าจะครบ5ดาวก็คงอีกสักพักหนึ่งอะเนาะเพื่อนๆ เขาขอ จบคลิปแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะ ยังมี part ต่อไปอีกนะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวมันจะเป็น part สุดท้ายที่เขาจะแนะนำเกมนี้แล้ว ก็เลย ยังไงเขาก็ขอ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพจ แล้วก็ช่วยกดกระดิ่งให้เขาด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะพยายามหาเกมแนวใหม่ๆมา แนะนำเพื่อนๆเนาะ อาจจะเป็นเกมของประเทศญี่ปุ่น หรือประเทศเกาหลี หรือไม่ก็ อาจจะเป็นเกมของประเทศโซนยุโรปอะไรอย่างเงี้ย ก็ รอดูกันต่อไปเนาะ แล้วก็เขาอ่ะจะอัพการ์ตูนมาพากย์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะพากย์แบบได้โดนใจเพื่อนๆหรือเปล่า ยังไงก็ ขอฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องเขาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะทุกคน